เหมือนเดิมเลย วันนี้นะคะเจ๊ก็เลยจะมาทำกล้วยเชื่อมราดน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะ อร่อยมาก อยากให้ลองทำทานกันดูนะ วันนี้ต้องไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
Okay. Okay. Yeah.